สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มอมแมมค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานี้นะคะการใช้ชีวิตแบบธรรมดาใช้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องเป็นยุค
ค่ะ
New Normal อาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะ
ในช่วงนี้เรามีเมนูอะไรคะที่จะทำให้เราสามารถรอดพ้นจากสถานการณ์ในช่วงนี้ไปได้คะครูปุ๊ก
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูปุ๊กก็จะมีเมนูที่เป็นอาหารของภาคใต้นะคะ มาแนะนำซึ่งเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบนะคะ หลักๆก็จะเป็นสมุนไพรไทยนะคะ
อื ม
น้องมอมแมมเคยทานอาหารใต้ไหมคะ
อาหารใต้มอมแมมชอบมากเลยค่ะ เพราะมันจะมีรสเผ็ดร้อนแซ่บเข้าไปถึงในทรวงเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ มันจะมีรสเผ็ดร้อนนะคะ
ใช
จัดจ้านเพราะว่าเรามีสมุนไพรไทยนะคะ
่
เป็น
ค่ะ
วัตถุดิบหลักในการนำมาทำ
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะ เมนูที่ครูปุ๊กนะคะ จะนำมาฝากนะคะ มา มาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นเมนูไตปลาแห้งสมุนไพรไทยเคยทานไหมคะ
ไตปลาแห้ง ปกติมอมแมมจะทานเป็นไตปลาที่เป็นไตปลาน้ำแต่ไตปลาแห้งยังไม่เคย
ที่เป็นน้ำใช่ไหมคะแล้วก็มีผัก โอเคค่ะ
ไตปลาเนี่ยใช่ที่เอามาจากไตของปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ เอ่อ ไตปลานะคะ มันจะเป็นชื่อของภาษากลางนะคะ
อืม
ส่วนภาษาใต้เนี่ยจะเป็นพุงปลา
พุงปลา
นะคะ เรานำกระเพาะของปลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทูหรือปลาช่อนนะคะ ปลาลังเนี่ยค่ะ เอามาหมักกับเกลือนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสามสิบ วัน
โอ
นะคะ หมัก้ไว้
ค่ะ
แล้วก็นำน้ำนะคะ มาประกอบอาหารค่ะ
อืม ในช่วงนี้กระชายนั้นขายดิบขายดีมากเลยค่ะแต่กระชายเนี่ยรสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วอาจารย์ปุ๊กเอาเข้ามาทำกับเมนูของเราจะทำได้อย่างไรเหรอคะ
อ๋อ ค่ะ ด้วยตอนนี้นะคะ กระชายขาวเนี่ยเป็นกระแส
ใช
ใช่ไหมคะ เพ่ราะว่าจากที่ดูคลิปแต่ละคลิปนะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านนะคะ ที่ทานน้ำกระชายแล้วก็
อืม
เอ่อพอไปตรวจใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีเชื้อในร่างกายทีนี้พี่ปุ๊กก็นึกถึงนะคะ
อืมค่ะ
คนที่ทานยากนะคะ ก็เลยนำกระชายขาวเนี่ยค่ะ
ใช่
มาปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วนำมาเป็นส่วนผสมในการทำไตปลาแห้งนะคะ
อ
เวลาทานก็จะไม่รู้สึกว่าทานกระชายขาว
ื ม อื
ค่ะ เพราะว่ากระชายขาวนะคะ
ม
จะมีสารนะคะที่สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสโคโรนาได้อะค่ะ
อื ม แล้วกระชายขาวเอามาผสมเนี่ยมาผสมกับแกงไตปลาของเรา
ค่ะ
มันมีความพิเศษอะไรกว่าแกงไตปลาอื่นๆคะ
เพราะว่าเดิมทีนะคะกระชายขาวเนี่ยถ้าเป็นอาหารภาคใต้เนี่ยเราจะไม่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องแกงหรือนำมาเป็นส่วนผสมของไตปลาแห้งนะคะแต่ว่าด้วยช่วงนี้นะคะช่วงโรคระบาดนะคะเราก็เลยต้องมีสมุนไพรนะคะเข้าไปในร่างกายบ้างนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ดีค่ะโอเคค่ะ
วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างนะคะครูปุ๊ก
ค่ะ ค่ะน้องมอมแมมเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะวัต้ถุดิบที่เราจะนำมาทำเป็นเครื่องแกงก่อนดีกว่านะคะ
โอ ค่ะ
เริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มกันเลยค่ะ
โอเควัตถุดิบนะคะก็จะมีพริกแห้งนะคะ
พริกแห้ง
อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ
อื ม
ข่านะคะตะไคร้แล้วก็ขมิ้น
ขมิ้น
หอมแดงนะคะกระเทียมพริกไทยดำนะคะแล้วก็เปลือกของมะกรูดอะค่ะ
ค่ะ อืม
เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะมาตำนะคะ
ตำ
จนเราได้เป็นเครื่องแกงของภาคใต้เขาเรียกว่าพริกแกงนะคะ
พริกแกงไตปลาแห้งค่ะ
ค่ะ
มีสมุนไพรเยอะมาก
ใช่ค่ะประโยชน์อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ว้าว
อ่าแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะนำมาผัดเป็นไตปลาแห้งสมุนไพรไทยนะคะก็จะมีอ่าเมื่อกี้เราตำแล้วนะคะมาเป็นเครื่องแกงพริกแกงของเรานะคะ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็จะมีเอ่อน้ำตาลปี๊บนะคะอ่าน้ำตาลปี๊บนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
น้ำตาลปี๊บ ค่ะ
แล้วก็กะปิกุ้งอย่างดีนะคะอันนี้นะคะน้ำไตปลา
หอม
ที่อธิบายเมื่อกี้ว่านำกระเพาะของปลานะคะมาหมัก
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราจะต้องนำมาต้มนะคะโดยระหว่างที่ต้มเนี่ยค่ะเราจะต้องใส่ตะไคร้นะคะกับใบมะกรูดนะคะเพื่อดับเย็นคาวนะคะ
อื มค่ะ
พอเดือดเราก็กรองนะคะเอาแต่น้ำแล้วก็มีปลาโอรู้จักปลาโอไหม
ทำ ทำไมต้องเป็นปลาโอคะไม่ได้ใช้ปลาทูเหรอคะ
ทำไมต้องเป็นปลาโอเพราะว่าเมนูเนี้ยมันเน้นปลาใช่ไหมเราก็ต้องเอาปลาโอเพราะว่าปลาโอเนี่ยมันเป็นปลาที่มีเนื้อเยอะ
ใช่ค่ะ อืมใช่เนื้อเยอะมาก
น้องมอมแมมจะได้ทานปลาเยอะๆนะคะอ่าแล้วก็เนื้ออร่อยด้วยนะคะมีประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็ส้มแขกนะคะเราใส่ลงไปเพื่อให้มันตัดความเค็ม
ชอบ อ
เนาะ
ื
แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะส่วนที่สำคัญเลยก็คือ
ม
เราจะใส่ตะไคร้นะคะ เอามาปั่นละเอียดนะคะ แล้วก็มีกระชาย
ค่ะ ค่ะ
ที่เรามาปั่นละเอียดแล้ว แล้วก็มะกรูดซอย
ค่ะ มะกรูดซอยนะคะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าอยากจะดูเมนูพิเศษพิเศษแบบนี้แล้วนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มทำไตปลาแห้งสมุนไพรไทยกันเลย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ถุงมือพร้อมค่ะ
อ่ะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำน้ำไตปลานะคะ ที่เราต้มนะคะ ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ มาใส่ลงไป
อืม พอเริ่มร้อนเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมของไตปลาออกมานะคะ
ใช่ค่ะ
มันหอมแบบ อื้อฮือเริ่มจะหิวแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงนะคะ
เครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากนะคะ ก็ใส่สักสี่ช้อนก็ได้ค่ะ อีกนิดนึงเพราะว่ามันจะได้เผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กะปินะคะ อืม โอเค แล้วก็เราก็จะคนนะคะ เหมือนละลายละลายเครื่องแกงกับกะปิอะค่ะ
ค่ะ
ให้ให้มันเข้ากันกับน้ำไตปลานะคะ อุ้ย
กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วค่ะครูเพชรคะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องมอมแมมไม่ชอบทานเผ็ดนะคะ ก็อาจจะลดเครื่องแกงได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครชอบทานแบบเป็นแกงพุงปลาแบบเป็นน้ำอะค่ะ ก็ใส่ผักใส่ปลานะคะ ได้เลย
อ
ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องผัดจนแห้ง
ืม อันนี้จะเป็นการผัดให้แห้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้เราจะทำให้แห้งเพื่อเป็นการถนอมอาหารนะคะ
อืม อยู่ได้นานเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็เอ่อในเมนูนี้นะคะ เราไม่มีสารกันบูดใดๆใช่ไหม ถ้าเกิดว่าตั้งไว้นะคะ
ค่ะ
นอกตู้เย็นนะคะ จะอยู่ได้สามวัน
สามวัน
แต่ว่าถ้าอยู่ในในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
แต่ถ้าอยากเก็บไว้นานๆเนี่ยก็ให้แช่ไว้ในช่องฟิตค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้เป็นเดือนเลยนะคะ
ว้าว
เดี๋ยวขอเบา ตอนนี้เครื่องแกงก็ เข้ากันแล้วนะคะกับ น้ำน้ำพุงปลาเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ ใส่ น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่หนึ่งช้อน หอมไหมคะน้องมอมแมม
หอมมากเลยค่ะตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ
<laughs>
กระเพาะเริ่มทำงานแล้วค่ะ
อ่า หลังจากนั้นเราก็ใส่
ส้มแขก
ใส่ส้มแขกนะคะ ใส่สักประมาณนี้นะคะ อ่า
อืมไม่ได้ใส่เยอะเลย
ไม่ใส่เยอะอีกคำหนึ่งก็ได้ โอเค อ่าแล้วก็เราก็จะใส่ ส่วนผสม นะคะอันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ
อืม
กระชายนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ น้องมอมแมมช่วยผัดก็ได้ค่ะ
โอ้
อ่า
นี่เลยทำนี้ใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะมา มาค่ะโอเคแล้วเราก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ใบมะกรูดซอยนี้เราจะใส่ทีหลังใช่ไหมคะ
เราจะใส่ทีหลังค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
เริ่มแห้งแล
ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน้
วเริ่มไม่ได้เป็นน้ำแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอให้ เดือดนิดนึงนะคะ อพอมันเริ่มเดือดแบบนี้นะคะเราก็เอาปลามาใส่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อปลาโอ
อ่าน้องมอมแมม
ใส่หมดเลยนะ
ค่ะใส่เลยค่ะ
เอาแค่ไหนบอกนะคะครูปุ๊ก
ใส่หมดเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
จ้ะ
ปลาเน้นๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดนะคะ
อืม หอม หอมมาก
หิวแล้วไหมคะ
หิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ
หิวแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเราก็คนนะคะปลาให้เข้ากับเครื่องแกงนะคะ
อืม
อ่า
น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย
อ่า เราจะผัดจนน้ำนะคะของไตปลากับเครื่องแกงอะค่ะมันแห้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรย ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ผัดอีกสักนิดนึงก็เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไตปลาแห้งสมุนไพรไทยนะคะ เราจะทานคู่กับผักเหนาะ
ค่ะ
รู้จักไหมผักเหนาะ
ผักหน่อเป็นอาเป็นผักทางภาคใต้ที่เขาทานกับพวกอ่าพวกแกงใช่ไหมคะ
อ่าก็คือเวลาน้องมอมแมมไปทานอาหารใต้ เป็นร้านอาหารข้าวแกงใต้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมอมแมมก็จะเห็นผักนะคะ ที่เขา ให้ทานหยิบได้ฟรีนะคะ
ค่ะ
ภาษาใต้เขาจะเรียกผักเหนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะสงสัยว่าผักเหนาะคืออะไรนะคะ
ผักหน่อค่ะ
ผักเหนาะก็เหมือนกับว่าเป็นผักที่ทานทานคู่นะคะ กับอาหารของภาคใต้นั่นเองค่ะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้พี่ปุ๊กก็เตรียมมานะคะ เป็นแบบที่เราชอบทานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ เราก็จะทานคู่กับผักเหนาะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูที่ เป็นเมนูที่ครูปุ๊กแนะนำนะคะ ทานเป็นประจำก็จะเป็นข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไข่เจียว แล้วก็มีผักเหนาะ มีสะตอ มีมะเขือนะคะถั่วฝักยาว
อืม
แล้วก็ผักกาดเขียวนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไตปลาแห้งที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะที่ชอบทานเป็นประจำก็จะเป็นขนมจีนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีผักเหนาะ
อื ม
ค่ะ
ครูปุ๊กพร้อมหรือยังคะตอนนี้วอมแวมพร้อมแล้วค่ะเตรียมช้อนมาแล้วค่ะ
มีอาวุธมาแล้วนะคะ งั้นน้องมอมแมมจะลองทาน เมนูไหนดีคะ
เดี๋ยวลองทาน จานนี้ก่อนเลยค่ะ
โอเค
จะกินให้ดู สดๆร้อนๆว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ค่ะ โอเค
พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ ระวังหน่อยนะคะ
โอ้
ดมกลิ่น หอมไหมคะ
อื้อหือหอมเข้าถึงรสชาติสมุนไพรเลยค่ะ
โอเค
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ
อือหือสมุนไพรเน้นๆโอ้โหคุณปุ๊กคะทานเข้าไปคำแรกพูดไม่ออกเลยค่ะ
<laughs> เป็นไงคะ อืม
ร้อนค่ะ
ร้อนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> สุดยอดมากค่ะเมนูนี้
กินคู่ กินคู่กับผักได้เลยนะคะ
มอมแมมจะมีผักโปรดนะคะก็คือจะเป็น
แตงกวานะคะ
นี่เลยแตงกวา
โอเค รสชาติใช้ได้ไหมคะ
อืมยิ่งกว่าใช้ได้อีกค่ะ
ผ่านเลยเนาะ
นี่นะคะ
อืม
ให้ห้าผ่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของโครงการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพกับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา หรือว่าฟิกอิตจิตอาสานะคะ
ค่ะ และเมนูนี้นะคะก็ในนามของแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ก็เลยนำเมนูไตปลาแห้งสมุนไพรไทยนะคะนำมาเพื่อเป็นการสอนอาชีพนะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นช่วงสถานการณ์โรคระบาดนะคะ จะได้นำเมนูนี้นะคะไปเป็นอาชีพนะคะ สร้างรายได้ในช่วงนี้ได้นะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง BC-BAT Online Class
ค่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปุ๊กและมอมแมมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ